Don't forget about me. Don't forget about.
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับ USS Missouri นะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม Minecraft นะครับ ตามผมโหวตเลยในชุมชน Minecraft ขาดลอย <laughs> ไม่มีเกมอื่นเลย ไม่มีเกมอื่นให้โหวต ไม่ดิไม่อ่ามีเกมอื่นอะแต่เขาไม่โหวตเขาโหวตแค่ Minecraft กันอะ ไม่เป็นไรนะก็ เราตามผลโหวตนะฮะผู้ชมอยากให้เราเล่นเกมนี้เราก็อัดเกมนี้นะฮะ แล้วก็ คงจะมีเกมอื่นมาบ้างแหละ นะฮะ ผมไม่ได้มองบัวนะ ผมมองอันนั้นนะ เฮ้ย ทะเลทราย กับ หิมะแล้วก็ ดิน โอ้โหสามแผ่นดิน ว่าจะสร้างบ้านใหญ่ๆแถวๆนี้ดีวะ เราคงไม่ได้แล้วแหละ ถ้ำบอกว่า ถ้ำเหรอ ทำไมตกเวลาเลือกไม่ไอ้แมปไหนสักแบบดึงอะกดมาสร้างมากี่รอบกี่รอบเจอแต่อยู่ใกล้ๆถ้ำ อยากให้ลงเมืองขนาดนั้นเลยเหรอ รู้ว่าเมื่อก่อนนะชอบลง แต่ตอนนี้กลัวเสียงอย่างเดียว นะครับดาบก่อนเถอะ ไม่รู้ฮันทำไมเราต้องรีบสร้าง บ้าน โอเคนะ เรารีบก่อนเลย อืม ไม้ไม่พอเหรอ อ๋อไม้สติ๊กไม่พอ เอา บัก อ่า วินแอด อ้าว ขาดขวาน <laughs> เอามาสองอันเฉยเลย เหียน เออ คือแบบ แบบว่า ลืมดู ได้ได้วินแอดมาสองอัน ไหม ไม่เป็นไร เจอไก่เยอะมาก ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะ คือพอไปเล่น อาร์ โอ วี มาแล้วตอนนี้คือยังไม่หายร้อนเลย คือแพ้ยับ แพ้ยับ แล้วผมเร่งความเร็วเลยละกันนะ ผมจะตัดไม้เยอะๆฮะ คนอื่นไปหาหินก่อนดีกว่าไหม โอเค ตัดประมาณนี้ก่อนก็ได้ ดูเวลาแป๊บ โอเค รีบหาแกะก่อน ต้องรีบเลย มันอยู่ตรงไหนเนี่ยแกะ หาต้องหาแกะสีขาว เพราะนี่แหละถ้าเราฆ่าแกะสีเทา เออ ก็จะทดลองอะไรสักหน่อย ก็จะทดลองเอาขนแกะ นี่สี เป็นสีขาว ไม่ได้ คนละอันหรือเปล่า น่าจะคนละสี ต้องไปหาสีขาว ต้องหาดอกไม้สีขาวที่ไอ้นี่กว่านี้ แต่ไม่เป็นไรฮะ สร้างบ้านก่อน ตรงนี้สร้างบ้านดีแน่ ตรงนั้นละกัน ตรงนี้แหละ พื้นที่ใหญ่ดี กว้างแล้วก็กว้างด้วย วางตัวคราฟก่อนเลย แล้วก็ อ่า บ้าน จะได้สร้างบ้าน ให้เสร็จ ลืมไปเลย มา ลืม จะเอาเป็นฐานชั่วคราวอะ เดี๋ยวนะ อู้ชิตจะมืดแล้ว ก็อย่างน้อยได้ได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร เราจะสร้างบ้านเล็กๆก่อนแล้วกัน แล้วค่อยขยาย เออ อ้าวลืม ไม่ใช่ละ นอน โอเค แล้วก็ อ่า ทอส ครับ อันนี้ด้วย แล้วก็ทอส นี่บ้าน เนี่ยคือบ้านชั่วคราว นะ เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านให้มันใหญ่กว่านี้ ก็เดี๋ยว เราเอา อันนี้แล้วกัน โอเค ผมว่าเดี๋ยวหามอดลงดีไหม แต่คงไม่ใช่ใน Minecraft season สอง ของผมหรอกนะ น่าจะสุกแล้วล่ะ โอเค กินเลย อ้าว โอเค เราปิ้งอาหารกันก่อน ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวผมไปตัดไม้เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมเร่งความเร็วไปด้วย ก็เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นต่อนะฮะ แล้วก็จะสร้างบ้านใหม่ ก็จะเห็นใน อี พี หน้าละกัน แต่ อี พี นี้ผมจะขอปิดคลิปก่อนละกันนะ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ยันจบด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันนะครับ สวัสดีครับ